โค๊ชอ๊อดเปิดใจส่งคำพูดดีๆอวยพรลูกศิษย์ข้ามทวีปจากประเทศไทยไปไกลถึงอิตาลี สวัสดีครับ FanFirst เปิดข่าวเล่าเรื่อง เรื่องนี้เรามาตามอัปเดตส่งกำลังใจให้กับทีมนักตบลูกยางเฉพาะกิจสาวไทย ที่ตอนนี้เหินฟ้าไปถึงประเทศอิตาลีแล้ว และวันนี้เรามีคำพูดดีๆ เป็นกำลังใจจากอดีตโค้ชผู้ยิ่งใหญ่ โค๊ชอ๊อดเกียรติพงษ์รัชตะเกรียงไกรที่ส่งคำพูดอวยพรถึงลูกศิษย์ที่ตอนนี้กำลังทำหน้าที่อยู่ที่ประเทศอิตาลีก่อนไปรับฟังคลิปข่าวฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆในครั้งหน้าเราไปฟังคลิปคำพูดดีๆนี้กันครับ
สวัสดีครับ น้องๆนักกีฬาทุกคนรวมทั้ง ทีมงานสตาฟทุกคนนะครับ ก่อนอื่นครูต้องขอชื่นชมนะครับแล้วก็ขอขอบใจทุกคนมากนะครับที่ได้ร่วมแรงร่วมใจกันรวมตัวกันไปแข่งขัน ถือว่าเป็นภารกิจพิเศษนะครับในนามตัวแทนทีมชาติไทยในครั้งนี้นะครับ พวกเราก็ยังช่วย กันขับเคลื่อนนะครับกิจกรรมกีฬาวอลเลย์บอลเนี่ยของสหพันธ์โลกให้เดินได้ไปอย่างราบรื่นรวมทั้งยังช่วยประเทศอิตาลีนะครับ ในการที่จะจัดการแข่งขัน VNL ในครั้งนี้ให้สำเร็จราบรื่นนะครับ สิ่งที่พวกเราทำเนี่ย เป็นความทรงจำที่ดีกับพวกเราทุกคนรวมทั้งพี่น้องประชาชนชาวไทยแฟนๆวอลเลย์บอลทั้งประเทศไทยและทั่วโลกนะครับ สิ่งที่น่าชื่นชมและยินดีก็คือพวกเขาก็จะได้ ดูพวกเราเล่นนะครับ ศักยภาพและขีดความสามารถของเรานะครับ รวมถึง สไตล์การเล่นของเราที่มีเอกลักษณ์นะของคนไทยซึ่งเป็นที่ประทับใจของคนทั่วโลกมาแล้วนะครับครูก็ ขอขอบใจพวกเราอีกครั้งและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าพวกเราจะเดินทางไปแล้วก็อยู่ที่นั่นแล้วก็กลับเนี่ยด้วยสวัสดิภาพรวมทั้งนำความสุขมาให้กับคนไทยและพี่น้องแฟนๆวอลเลย์บอลชาวไทยทุกคนนะครับ ที่ติดตามชมและเชียร์พวกเราในการถ่ายทอดสดมาผ่าน ช่องทางต่างๆนะครับแล้วผมเชื่อได้เลยว่าพี่น้องชาวไทยทุกคนจะเป็นกำลังใจให้แล้วก็จะ เชียร์พวกเราแล้วก็ชื่นชมพวกเราแล้วก็รอพวกเรากลับมาอย่างฮีโร่กันทุกคนนะครับขอให้ทุกคนเดินทางด้วย ด้วยความปลอดภัยสวัสดิภาพนะครับแล้วก็มีความสุขในการเล่นกีฬาในการแข่งขันกันทุกแมตช์แล้วก็ขอให้สำเร็จสมปรารถนาโชคดีกันทุกคนนะครับขอบคุณครับ
ขอขอบคุณคลิปภาพข่าวจาก Facebook สมาคมวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย และนี่ก็เป็นคำพูดดีๆจากอดีตโค้ชผู้ฝึกสอนที่ยิ่งใหญ่ในตำนานของทีมชาติไทย เกียรติพงษ์รัชตะเกรียงไกร ที่ได้พูดถึงลูกศิษย์ที่ตอนนี้กำลังทำหน้าที่เพื่อชาติที่ประเทศอิตาลี เป็นกำลังใจให้กับนักตบลูกยางสาวไทยทีมเฉพาะกิจทีมนี้ที่รวมตัวกันเฉพาะกิจตบเพื่อชาติในศึกวอลเลย์บอลยิ่งใหญ่ระดับโลกอีกครั้งกับศึก VNL สองพันยี่สิบเอ็ด ที่กำลังจะเริ่มขึ้นที่ประเทศอิตาลี ส่งกำลังใจเชียร์ไทยอยู่ที่บ้านให้เสียงเชียร์กระหึ่มอีกครั้งวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม เวลา ยี่สิบนาฬิกาถ่ายทอดสดทางไทยทีวีสี่ช่อง สาม นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวดีๆในครั้งหน้าสำหรับคลิปบอกข่าวเล่าเรื่องคลิปนี้ FanFirst เปิดข่าวเล่าเรื่องต้องลาไปแล้วนะครับ เจอกันคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ